ต้นต่อไปนะครับ คำฝอยหรือคำหรือดอกคำนะครับ เป็นไม้ล้มลุกเนื้ออ่อน สูงประมาณ1 เมตรนะครับลำต้นเป็นสันแตกกิ่งก้านมาก ใบเดี่ยวเรียงสลับรูปวงรี ใบหอกหรือขอบขนาน ขอบใบหยักฟันเลื่อย ปลายเป็นหนามแหลมนะครับ ใบประดับแข็งเป็นหนาม รองรับช่อดอก ดอกเป็นดอกช่อ มีดอกย่อยขนาดเล็กๆจำนวนมากออกที่ปลายยอดนะครับ ดอกอ่อนเป็นสีเหลือง แล้วเปลี่ยนเป็นสีแดงภายหลังนะครับ ผลแห้งไม่แตก เมล็ดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ สีขาวขนาดเล็ก สารสีเหลืองส้มในกลีบดอกใช้แต่งสีอาหารนะครับ โดยนำดอกมาแช่น้ำร้อน ดูสรรพคุณของคำฝอยนะครับ เกสรรสหวานนะครับบำรุงโลหิตและบำรุงน้ำเหลือง แก้ปวดแสบปวดร้อนตามผิวหนังนะครับ ดอกรสร้อนหอมบำรุงหัวใจบำรุงประสาท แก้น้ำดีพิการ เมล็ดรสหวาน สรรพคุณช่วยระบายท้องขับเสมหะ น้ำมันจากเมล็ดรสร้อน แก้โรคขัดข้อ แก้อัมพาต แก้ฝี เกสรนะครับช่วยบำรุงโลหิตและบำรุงน้ำเหลือง ดอกนะครับบำรุงหัวใจบำรุงประสาท และแก้น้ำดีพิการนะครับ ส่วนเมล็ดช่วยระบายท้องและขับเสมหะนะครับ น้ำมันจากเมล็ดแก้ขัดข้อและแก้อัมพาตนะครับ ต้นต่อไปคว่ำตายหงายเป็นหรือค้องสามย่านตัวผู้นะครับ เป็นไม้ต้นเล็กๆ ใบหนา ใบกลมรีก้านใบแดงขอบใบหยักเป็นไฟเลื่อยนะครับ เนื้อใบอวบหนาอวบน้ำนะครับ ออกดอกเป็นช่อที่ปลายยอดดอกสีแดงและสีเขียวนะครับ ทรงกระบอก ห้อยคว่ำลง สรรพคุณของคว่ำตายหงายเป็นหรือค้องสามย่านตัวผู้นะครับ ใบรสเย็น ตำพอกแก้ฟกบวมแก้อักเสบ น้ำที่คั้นจากใบผสมกระบูนใช้ทาถูนวด แก้เคล็ดขัดยอก ใบรสเย็นนะครับ ตำพอกแก้ฟกบวมแก้อักเสบ น้ำที่คั้นจากใบผสมกระบูนทาถูนวดแก้เคล็ดขัดยอกนะครับ ตัวต่อไปไคร้เครือนะครับ เป็นไม้ต้นเล็ก เป็นพันไม้เถาชนิดที่ลงรากใหญ่ ดังเช่นโลดทนงหรือเจตพังคีนะครับ สรรพคุณของไคร้เครือนะครับ เราใช้รากนะครับรสขมขื่นปลา แก้ไข้พิษ ไข้กาฬ เจริญอาหารและชูกำลังนะครับ เราใช้รากนะครับรสขมขื่นปลา แก้ไข้พิษไข้กาฬเจริญอาหารและชูกำลัง ตัวต่อไปคล้องสามย่านนะครับ เป็นพันไม้ล้มลุกนะครับลำต้นตรงและมีความสูงประมาณ1 เมตรนะครับมีผิวเกลี้ยงหรือจะมีขนเล็กน้อย ปล้องข้างล่างจะสั้นนะครับแต่ปล้องกลางๆหรือบนนั้นจะยาวขึ้นเล็กน้อย ไม่ค่อยจะแตกกิ่งก้านนะครับพันไม้นี้จะเป็นไม้พันไม้จำพวก มหากาฬใบหูเสือและความตายไงเป็นนะครับใบจะหนาและแข็งนะครับ รูปไข่ ตรงขอบใบจะเป็น หยักฟันเลื่อยเป็นคลื่นนะครับและไม่มีก้านใบหรือก้านใบนั้นสั้นนะครับดอกจะออกเป็นช่อชูขึ้นที่ปลายยอดมีความยาว 10-30 เซนติเมตรนะครับ มีใบประดับแคบและเล็กกลีบดอกจะเป็นรูปทรงแจกันนะครับส่วนโคนนั้นจะสังเกตเห็นได้ชัดจะมีสีเขียว ส่วนบนจะมีสีเหลืองนะครับ ปลายของมันจะแยกเป็นกลีบรูปขนานแกมไข่ จะมีอยู่4กลีบนะครับผลนั้นจะออกเป็นพวงสวยงามมากนะครับ สรรพคุณของค้องสามย่านนะครับ ใบของเขานะครับรสเย็นตำพอกฝีถอนพิษแก้ปวดนะครับรับประทานภายในดับพิษร้อนนะครับใบผสมน้ำประสานทองสตุ ตำตากแดดให้แห้งบดเป็นผงทาริ้นเด็กอ่อนแก้ระอองสาง ใบรสเย็นนะครับตำพอกฝีถอนพิษแก้ปวดนะครับรับประทานภายในดับพิษร้อน
ต้นต่อไปงิ้ว งิ้วเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ใบสด ตำคั้นเอาน้ำ ทาแก้ต่อมทอนซิลอักเสบ
ดอกแห้งนะครับตำผสมน้ำทาระงับปวด รากรสเบื่อเมาช่วยบำรุงกำลังแต่ทำให้อาเจียนนะครับยางรสฝาดแก้ท้องร่วง งิ้วนะครับดอกแห้งตำผสมน้ำทาระงับปวดนะครับ ใบสดตำคั้นเอาน้ำทาต่อมทอนซิลในคออักเสบนะครับ รากบำรุงกำลังยางแก้ท้องร่วง ต่อไปงิ้วป่านะครับหรืองิ้วผาหรือนุ่นป่านะครับเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับ ดอกแห้งทำยาระงับความปวดและพิษไข้ใช้ผสมกับเมล็ดฝิ่น นมแพะและน้ำตาลแก้ริดสีดวง ใบฝนกับน้ำทาแก้ต่อมทอนซิลอักเสบส่วนรากรสเมาเบื่อบำรุงกำลังนะครับแต่ทำให้อาเจียนยางรสฝาดบำรุงกำลังและแก้ฤดูขาวดอกแห้งทำยาทาระงับความปวดและแก้พิษไข้นะครับผสมกับเมล็ดฝิ่นนมแพะและน้ำตาลแก้ริดสีดวง
ต้นต่อไปครับหงอนไก่ดอกกลม หรือ หงอนไก่ป่า
หงอนไก่ดอกกลมนี่เป็นไม้ดอกต้นเล็กๆนะครับรากรสเผ็ดขื่นร้อนเล็กน้อยสรรพคุณ แก้ไข้เพื่อลม คือไข้ในฤดูฝนนะครับที่มีอาการท้องอืดเฟ้อ แก้ไข้พิษแก้ลมอัมพฤกษ์บำรุงธาตุ และแก้เสมหะนะครับ รากแก้ไข้เพื่อลม แก้ไข้พิษแก้ลมอัมพฤกษ์บำรุงธาตุและแก้เสมหะครับ ต้นต่อไปหงอนไก่ทะเลนะครับ หงอนไก่ทะเลเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะครับชอบขึ้นตามน้ำกร่อยนะครับเราใช้รากนะครับรสกร่อยเค็ม ช่วยขับน้ำขับปลาหลังคลอดบุตรและแก้ประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับ ต้นต่อไปเหงือกปลาหมอนะครับ มี2ชนิดนะครับชนิดดอกสีขาวและดอกสีฟ้านะครับเป็นไม้พุ่มขนาดกลางนะครับ ใบเป็นจักเว้าใหญ่นะครับริมใบมีหนามแหลมคมนะครับลูกรสร้อนนะครับขับโลหิตอย่างแรงใบรสร้อนนะครับตำพอกรักษาโรคปอดบวมและแผลอักเสบนะครับใบอ่อนต้มกับเปลือกต้นอบเชยนะครับรับประทานแก้ท้องขึ้นอืดเฟ้อ รากนักรสเฟื่อนเค็มต้มอาบแก้ไข้หัวผื่นคันนะครับแก้โรคผิวหนังทุกชนิดต้นมัดตำให้ละเอียด เป็นยาตัดรากฝีรับประทานแก้ฝีดาษหรือใช้ทั้ง5นะครับรสร้อน แก้ไข้หัวทุกชนิดนะครับได้ดีมากหรือใช้ทั้ง5นะครับรสร้อน แก้ไข้หัวทุกชนิดนะครับ
มาดูสรรพคุณเป็นกลอนของเหงือกปลาหมอนะครับ เหงือกปลาทั้งขาวฟ้า ต้นเป็นยาตัดรากฝี ลูกร้อนขับ เลือดสตรีใบพอกที่ปอดอักเสบ ผื่นคันขึ้นพื้นผิวหนังรากที่ฝังให้รีบเก็บ ไข้หัวมาพากายเจ็บทั้งห้าเว็บไข้หายเอ่ย เหงือกปลาทั้งขาวฟ้า ต้นเป็นยาตัดรากฝี ลูกร้อนขับ เลือดสตรีใบพอกที่ปอดอักเสบ ผื่นคันขึ้นพื้นผิวหนังรากที่ฝังให้รีบเก็บ ไข้หัวมาพากายเจ็บทั้งห้าเว็บไข้หายเอ่ย